โฟมฉันเตือนแกแล้วว่าบอกให้เลิกชอบสาวทอมแกเพอร์เตอร์แกจะสั่งให้ฉันเลิกชอบสาวทอมได้ยังไงสาวทอมนั่นคือชีวิตฉันนะนะ ก็เจ้าบ้าพฤติกรรมของแกนั่นมันไอ้โรคจิตชัดๆเลยเอาแต่พูดว่าสาวทอมสาวทอมสาวทอมอยู่นั่นน่ะไม่คิดหรอกว่าคนอื่นจะมองว่าแกเป็นโคตรโรคจิตแค่ไหนนะฮะ โรคจิตแล้วทำไม ก็นั่นนะมันคือตัวตนของฉันตัวตนของแกมันเบียดเบียนคนอื่น ไอ้ตัวตนโสมมน่ารังเกียจนั่น มันทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนและรำคาญ เรื่องของกูดิวะ กูนะ ก็แค่ หวังว่าจะพูดไปเรื่อยๆจะพูดว่าชอบสาวทอมต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ สักวันหนึ่งจะต้องได้มีสาวทอมมาเป็นแฟนนะ กูก็ต้องการแบบนั้น มันว่าไปแล้ววะ เมื่อกี้มันพลังอะไรเนี่ย พลังของกิ๊กในตัวกูยังไงล่ะ พลังเนี่ยจะตื่นขึ้นต่อเมื่อกูปลดปล่อยความรู้สึกที่อัดอั้นอยู่ในใจออกมาทั้งหมดนี่แหละก็คือพลังที่กูเก็บมาตลอด พลังเอาจริงเออเฮ้ยผมใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะอย่าเพิ่งชกกูกูเป็นส่วนหนึ่งของตัวของมึงนะเว้ย กูไม่ต้องการให้มึงอยู่ในตัวกู ถ้ามึงอยู่ในตัวกูแล้วห้ามไม่กูชอบสาวทอม มึงก็อย่าอยู่เลย นี่พวกมึงสองตัวเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยกูนอนไม่หลับเนี่ยรู้ไหมเพราะพวกมึงเนี่ย